วันนี้เราไปทางอีสานค่ะสกลนครค่ะไปไหว้พระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะคะสร้างในพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ตั้งอยู่ริมหนองหานสกลนครนี่เองนะคะตัวองค์พระธาตุเชิงชุมเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนสี่เหลี่ยมค่ะสูง 24 เมตรเศษอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นั้นว่าปักยอดด้วยฉัตรทองคำนะคะและนี่ก็คือภายในนะคะรายละเอียดของซุ้มประตูเขาบอกว่าน่าสนใจใครที่ไปไหว้ขอพรที่นี่นอกจากที่จะไปขอพรกันแล้วก็อยากจะให้ชมเรื่องของสถาปัตยกรรมเรื่องของศิลปะกันด้วยนะคะ ซุ้มประตูเป็นงานสถาปัตยกรรมฝีมือชั้นครูเลยค่ะที่นี่โดยเฉพาะเขาบอกว่ามีลายของก้นหอยน้อยใหญ่เนี่ยค่ะเป็นภาพน่ารักเด็กๆนะคะก็มาไหว้พระขอพรมาเสี่ยงเซียมซีรับสายสิญจน์วัตถุมงคลอมตีคล้องเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะคะ อยากจะเห็นข้างนอกนะสิ ไหว้กันนานทีเดียวเชียว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เป็นบริเวณด้านนอกนะคะก็คือ มีพระธาตุนะคะให้เราได้นมัสการมีรอยพระพุทธบาทด้วยค่ะประวัติความเป็นมาของพระธาตุเชิงชุมนะคะตามอุรังคนิทานอุรังคนิทานคืออะไรเขาบอกเป็นแม่บทของวรรณกรรมแล้วก็ตำนานพระธาตุแล้วก็พระบาทในสมัยล้านช้างนะคะก็บอกว่าวัดพระธาตุเชิงชุมแห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาโปรดชาวเมืองหนองหานแล้วก็เชื่อว่าเป็นที่บรรจุพระบาทของพระพุทธเจ้า4พระองค์นะคะรวมไปถึงพระพุทธเจ้าองค์ที่5ก็คือพระศรีอริยเมตไตรด้วยเพราะฉะนั้นนะคะใครที่มีโอกาสผ่านไปจังหวัดสกลนครอย่าลืมแวะไปไหว้ไปขอพรพระธาตุเชิงชุมเพราะว่าเหมือนกับคุณได้ไปกราบพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะคะให้เบอร์ติดต่อเอาไว้นะคะ 042-728-165 สำหรับการสอบถามเส้นทางขอบคุณคุณวัฒนาแก้วกานะคะผู้สื่อข่าวจังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะอ้าวมาดูนกนางนวลบินมาไกลมากจากไซบีเรีย
ทำไมไม่นั่งเครื่องบิน
หนีหนาวอ้าวเครื่องมีไหมมีเครื่องบินให้นกนั่งไหม
ถ่ายรูปหน้าตรงไม่ได้ไงปากมันจิ้ม
เข้าใจคิดเนอะ
ที่สำคัญ ไม่เห็นหู
ทำพาสปอร์ตไม่ได้
ไม่เห็นหูด้วยนก
คิดได้ยังไงที่สำคัญนอกจากหนีหนาวมาเพิ่งร้อนแล้วนกนางนวลเข้ามาเพราะเขาชอบกินกากหมู
โอ
อ๋อเหร้อ
ต้องหมูไทยด้วยนะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนไปดูนกนี่ต้องกินต้องเอากากหมูไปให้นก
เขาชอบ
คิดได้ไงอ่ะ
ไปที่นี่เลย
ค่ะ
สะพานสุขตาที่บางปูสมุทรปราการค่ะอุ้ยดิฉันไปเต้นรำบ่อยนะคะสมัยก่อน
ไวได้
แจ๋วพาเที่ยวค่ะ
เกิดไม่ทันเลยอะ
พลเอกชนินทร์โพพูลศักดิ์ผอ.กองอำนวยการกองสถานพักผ่อนเป็นกองที่ดิฉันอยากทำงานที่นี่มาก
น่าทำงาน
ชื่อกองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบกจังหวัดสมุทรปราการนะคะหรือว่าสถานตากอากาศบางปูท่านออกมาเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเยี่ยมชมแล้วก็มาบันทึกภาพกลุ่มนกนางนวลอพยพหนีหนาวจากไซบีเรียมาปักหลักบริเวณสะพานสุขตาศาลาสุขใจ ในสถานตากอากาศบางปูกันนะคะมาดูกันตามปกติทุกปีนกนางนวลกลุ่มนี้เนี่ยอาศัยอยู่ทางตอนกลางของทวีปเอเชียได้แก่มองโกเลียที่ราบทุ่งใหญ่ทางตะวันตกของจีน
น่ารัก ดูดิ
ไปจนถึงทิเบตน่ารักเนาะ
เหมือนเป็ดลอยน้ำแล้ว
และอีกใช่และอีกส่วนหนึ่งก็คือเขตไซบีเรียซึ่งเป็นเขตหนาวเหนืออยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศรัสเซียแต่ว่าช่วงหน้าหนาวจะหนาวจัดมากโอ้โหรัสเซียนี่ขึ้นชื่อเรื่องของการอากาศหนาวนี่นะคะนกเหล่านี้ทนไม่ไหวสิคะก็ต้องหาเขตอบอุ่นหาอาหารเพื่อการดำรงชีวิตพื้นที่บริเวณบางปูเป็นเขตที่นกเหล่านี้จะมากันเป็นประจำทุกปีค่ะก็คือราวๆช่วงปลายเดือนตุลาคมจนถึงพฤษภาคมปีหน้าเลยก็ประมาณคร่าวๆไม่น่าจะต่ำกว่า 5,000 ถึง 7,000 ตัวแล้วก็ยังมีนกชนิดอื่นที่หาดูได้ยากกว่า 160 สายพันธุ์ก็มาที่สถานตากอากาศบางปูแห่งนี้ด้วยนกก็อยากมาตากอากาศเหมือนกันเนาะนะคะสะพานสุขตาทางเจ้าหน้าที่ได้เตรียมอาหารที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะไว้ให้พวกเราเนี่ยไปบริการนกนางนวลนะคะ
เนี่ย
นักท่องเที่ยวก็ไปซื้อได้ก็มีกากหมูกากไก่ ให้นกนางนวลนี่ไงก็เลยมากันเป็นประจำทุกปีเพราะอยากจะมากินกากหมู
ค่ะ บอกต่อกันใช่ไหมเนี่ย
กากหมูที่ไหนไม่อร่อยเท่าเมืองไทยนกนางนวลก็ไปบอกต่อกันนะคะ
เก๋น่ารัก
แล้วเอากากหมูไปให้ก็จะได้เห็นนกนางนวลอย่างใกล้ชิดนะคะทางกองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการก็จะมีงานเป็นเจ้าภาพจัดงานเทศกาลดูนกเอเชียครั้งที่ 3 ด้วยในระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายนนี้นะคะก็จะมีองค์กรด้านการอนุรักษ์นกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกรวม 6 องค์กรจาก 5 ประเทศมาจัดนิทรรศการพร้อมกับให้ความรู้ด้านระบบนิเวศของนกในเอเชียรวมถึงมีผู้เชี่ยวชาญด้านการดูนกมาให้ความรู้เรื่องของการดูนกในพื้นที่บางปูด้วยเพราะว่าสถานตากอากาศบางปูนั้นเป็นจุดหนึ่งในประเทศไทยที่มีนกทั่วเอเชียอพยพหนีหนาวเข้ามามากกว่า 200 สายพันธุ์เป็นไงล่ะดีไหมสมัยก่อนก็ไปดูนกอย่างเดียวเอากากหมูไปให้แต่ตอนนี้ก็มีจัดนิทรรศการดูนกหลายๆสายพันธุ์ด้วยวิธีการดูนกเป็นยังไงนกทั่วเอเชียลักษณะเป็นยังไงก็ไปกันได้นะคะ
แปลกดีเนาะ
10-11 พฤศจิกายนนี้ขอบคุณคุณทองปานแจ้งจำรัดผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการถ่ายภาพแล้วก็เก็บข้อมูลมาฝากพวกเรา
เราเคยสงสัยว่าสถานตากอากาศมีก่อนแล้วพอนกรู้ว่ามีก็เลยบินมา
มีมาตากอากาศ
หรือว่านกบินมาก่อนแล้วพอเราคนรู้แล้วค่อยไปสร้างสถานตาก
หรือนกรู้ว่ามีกากหมูก็เลยบินมา
ไม่คือมันงงไงว่าตกลงนกมาก่อนแล้วค่อยไปสร้างใช่ไหมอะไรเงี้ยเพราะมาทุก
อะไรเกิดก่อนกัน
ก็ไม่รู้เนอะ
ปีนะมาเป็นแบบเกือบ100 ปีแล้วมั้ง
ไม่รู้เกิดไม่ทันด้วยว่าจะไปถามใคร
นี่ไงเดี๋ยวไปเที่ยวคราวนี้ก็ถาม
ลองถามไปหาคำตอบกัน
ฝากบอกด้วยนะอย่ากินเยอะกากหมูเดี๋ยวคอเลสเตอรอลขึ้น
จ้ะ อ้วน
ห่วง
เป็นห่วง
เดี๋ยวเขาบินกลับคอเลสเตอรอลก็ลดแล้ว
เพราะว่าระยะทางไกล
ไกล ใช่
นะคะเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะวันนี้ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับเหมือนกันเกี่ยวกับ YouTube นะคะที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยไปลงเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องอันตรายในจังหวัดกระบี่
ค่ะ
นะคะก็กระทบกับภาพลักษณ์แล้วก็การท่องเที่ยวของไทยด้วยเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเองเป็นเจ้าบ้านคนไทยเองก็ต้องช่วยกันกอบกู้แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหานี้แล้วก็ช่วยกันสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเพราะกระบี่เที่ยวได้ทั้งปีนะคะคุณจะไป
ค่ะ
จังหวัดกระบี่ในเดือนไหนอย่างไรก็แล้วแต่คุณสามารถพบกับความประทับใจของจังหวัดนี้ได้หลากหลายแง่มุมจริงๆเดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าเที่ยวกระบี่เที่ยวทั้งปีเที่ยวอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ ทางหอการค้าจังหวัดกระบี่นะคะองค์กรภาครัฐและเอกชนในจังหวัดกระบี่เขาร่วมกันจัดงานที่มีชื่อว่าเบิกฟ้าอันดามัน Miracle Season at กระบี่ค่ะ
โอ้โหสวยจะตายกระบี่อ่ะดิฉันชอบ
ก็มีการจัดงานในวันที่ 13-15 พฤศจิกายนบริเวณหาดนพรัตน์ธาราเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รู้ว่าจังหวัดกระบี่เที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะจ๊ะเพราะมีน้ำตกเมื่อสักครู่เห็นแล้วภูเขาทะเลเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ สวยมากอ่ะ
ธรรมชาติเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวและแต่ละเดือนจะมีกิจกรรมที่ต่างกันออกไปเราเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมกราก่อนเลยมกรากุมภาเนี่ยจะมีกิจกรรมที่มีชื่อว่า Miracle of Love ค่ะต้อนรับแบบช่วงวันวาเลนไทน์ไงเทศกาลแห่งความสุขก็มาเติมเต็มความรักจากสถานที่โรแมนติกของกระบี่ได้มากมายทีเดียวอย่างเช่นอ่าวนางเกาะพีพีเกาะห้อง อะไรค่ะโรแมนติกกันไปเรียกว่าฮันนีมูนกันหลายรอบกันเลย
แต่ทะเลแหวกอย่าเพิ่งไปนะคะช่วงฮันนีมูนเดี๋ยวมันแหวกไปคนละทาง
เพราะ
เออไปด้วยเดินไปด้วยกันสิ
<laughs> อันนี
ดูไม่เป็นมงคลกับ้
ขอเตือนไว้แต่สามีของหลายๆคนอาจจะชวนไป
คู่รัก
อ่าใช่ไปเถอะ
นะคะต้องรู้ทันนิดหนึ่งนะคะฤดูร้อนไปเที่ยวยังไงฤดูร้อนเนี่ยช่วงมีนาถึงเมษาเป็นกิจกรรม of Summer Breeze นะคะ
เพื่อนเออ ต้องให้สามีไปปีน
เป็นMiracle of Summer Breeze นะคะเป็นเทศกาลดนตรีริมหาดนะคะอาหาร
นี
เต็มเปี่ยมเลยที่หาดนพรัตน์ธาราทะเลแหวกเกาะปอดะเกาะลันตาหาดไร่เหลนะคะกลางปีค่ะพฤษภาคมถึงมิถุนายนนะคะก็คงจะเห็นภาพเมื่อสักครู่ไปแล้วเป็น Miracle of Adventure นี
ปีน่เขา
คนที่ชอบ
เผากระท่อม
จะ
ไม่ใช่
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่มีปีนเขา
ปีนเขาก็พอหรือพายเรือคายัก
ใครเลยเออใช่คายักใช่
นะก็สนุกสนานกันไปส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น ช่วง Miracle of Wellness นะคะช่วงของการดูแลสุขภาพช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมก็เป็นช่วงเทศกาลกินเจด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นทัวร์สุขภาพน้ำตกร้อนสระมรกตหาดทรายร้อนก็ได้นะคะและก็ช่วงเดือนนี้ค่ะพฤศจิกายนถึงธันวาคมค่ะแนะนำให้ไปสัมผัสชีวิตของผู้คนมีเสน่ห์เรียบง่ายในโครงการที่มีชื่อว่า
สปา
Miracle of Local Life นี่ไงรอยยิ้มแบบนี้
เออชอบอันนี้ เก๋
เสน่ห์แบบนี้คุณไปเจอได้เลยที่กระบี่ค่ะและในช่วง 11-13 พฤศจิกายนนี้นะคะมีกิจกรรมพิเศษค่ะเพื่อเปิดเทศกาลท่องเที่ยวกระบี่เบิกฟ้าอันดามัน The Opening of Miracle Season at กระบี่ที่หาดนพรัตน์ธารานะคะก็เลยมีการจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขามีพิธีผูกผ้าเรือหัวโทงเพื่อบูชาแม่ย่านางเพื่อขอพรพระนางขอขมาแม่คงคาเป็นวิถีชีวิตนะคะที่วัฒนธรรมที่เราจะได้เห็นกันที่นี่นะคะแล้วก็มีขบวนแห่รถวัฒนธรรมด้วยนะคะแล้วก็มีกิจกรรมไฮไลท์คือว่าเขาบอกว่าอำเภอทั้ง8อำเภอในกระบี่เนี่ยก็ตกแต่งขบวนรถอย่างสวยงามแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละอำเภอก็เอามานำเสนอแล้วก็เอามาโชว์กันนะคะสนุกสนานแน่ๆ 11-13 พฤศจิกายนนี้ไปกันเลยที่หาดนพรัตน์ธารานะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานหอการค้าจังหวัดกระบี่ค่ะหมายเลข 075-700-204 075-700-204 เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวมากันเยอะเราต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีดูแลเขาในเรื่องของความประทับใจและความปลอดภัยด้วยนะคะ
ค่ะ จริงๆดิฉันไป 2-3 รอบแล้วกระบี่นี่คนน่ารักมากๆเลยนะคนน่ารักก็สถานที่ท่องเที่ยวนี่เที่ยวไม่เบื่อ
ค่ะ ใช่
ไปทะเลไปเกาะอะไรนะสระมรกต
ไปภูเขา
คือมันหลากหลายมาก
ก็มีภูเขาน้ำตกโอ้โหเที่ยวสนุกมากแล้วขับรถเที่ยวในเมืองโอ้โหคุณแบบคนใจดีอ่ะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
ไปไหนก็กินฟรีเขาตลอด
ค่ะ
อ้าวเฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
ชอบตรงนี้
เรื่องกินมาทางนี้ค่ะมาทางนี้นะคะแต่วันนี้ไม่ได้กินในบ้านเรานะคะข้ามฟ้าไปทานกันที่สิงคโปร์เลยทีเดียวเราเคยได้ยินชื่อข้าวมันไก่สิงคโปร์นะคะของแท้ต้นตำรับที่เขาบอกว่าอร่อยอยู่ที่ไหนวันนี้จะพาไปทานกันค่ะอร่อยขนาดไหนไปด้วยกันเลยค่ะแจ๋วพากินค่ะ
จ้ะ
ก็มากันที่สิงคโปร์นะคะถนนบาเลเซียค่ะวันนี้จะพามาทานข้าวมันไก่สูตรกวางตุ้งนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลไปกินกันที่สิงคโปร์ถนนบาเลเซียนะคะร้านนี้ชื่อว่าร้านบุญทงกี่ขายข้าวมันไก่แบบที่นักท่องเที่ยวหลายๆชาติมาแล้วต้องมาให้ถึงสิงคโปร์ต้องแวะมาชิมที่นี่นะเขาบอกว่าเนื้อไก่ของที่เนี่ยนุ่มกำลังดีค่ะความเก่าแก่ของร้านก็คือเปิดมานานกว่า33 ปีมีคุณเฉิงหวนหัวชาวกวางตุ้งเป็นเจ้าของต้นตำรับนะคะปัจจุบันเนี่ยเป็นรุ่นของทายาทแล้วเห็นไก่ไหม มันนุ่มมันเห็นแล้วมันแบบนุ่มชุ่มน้ำมากๆเลย
ตอนนั้นเราไปไม่ถึงใช่ป่ะดาว
ไม่
ไปไม่ถึงไปไม่ถึง
เราเคยไปหรือเปล่าเรายังคิดอยู่
ไปไม่ถึง <laughs> ไปไม่ถึงไปนั่งอยู่
ไม่ได้กิน
วันเนี้ย
ริมน้ำไม่ถึงนะคะเขาบอกไก่ที่นี่เนี่ยใช้ไก่จากมาเลเซียแล้วก็ไม่เอาใหญ่ไปก็ไม่เอานะต้องเอาขนาดกลางนำมาทำความสะอาดแล้วก็ต้มประมาณ30
น่ากินอ่ะ พอดีพอดี
นาทีค่ะนี่คือทีเด็ดของเขานะคะข้าวก็ใช้ข้าวจากบ้านเรานี่แหละนะคะของดีก็ต้องมาจากเมืองไทยหุงกับน้ำมันไก่ให้ร่วนพอดีไม่ให้แข็งหรือว่าแฉะจนเกินไปนะคะส่วนความอร่อยของข้าวมันไก่เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นก็คือน้ำจิ้มค่ะสูตรของบุญทงกี่เนี่ยจะมีส่วนผสมหลักๆก็คือพริกขิงแต่
โอ้ยอยาก
มีเมนูภาษาไทยด้วย
ว่าจะไม่ใช้เต้าเจี้ยวนะคะจะออก3รสรสเปรี้ยวเนี่ยมาจากส้มจี๊ดนะคะก็ลูกค้าส่วนใหญ่บางท่านก็สั่งแยกข้าวบางทีก็ขายเป็นตัวครึ่งตัวก็มีแล้วก็เมื่อสักครู่นี้จะเห็นอาหารนอกเหนือจากข้าวมันไก่นะคะตับผัดคะน้ากุ้งสลัดหรือว่าน้ำซุปนี่ถ้วยใหญ่ๆเนี่ยนะคะก็มาซดเพิ่มความคล่องคอนะคะทีมงานเราไปทานแล้วบอกขอแนะนำซุปไก่ใส่ถั่วดำที่บดละเอียดแทบจะไม่เห็นเนื้อของถั่วดำเลยนะคะไปชิมมาแล้วอร่อยมากๆนะคะก็ไปชิมกันได้เลยคือเป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่ถ้ามีแจ๋วพากินสิงคโปร์ก็ต้องออกแจ๋วพากินสิงคโปร์เหมือนกันนะคะ
อ๋อสีเมื่อกี้แน่ๆเลยเนาะ แม่
ความอร่อยของร้านนี้นะคะเขาบอกมีมากถึง7สาขาในสิงคโปร์ก็ต้องขยายสาขารองรับลูกค้าที่มากขึ้นนะคะเปิดบริการตั้งแต่ 11:30 น.ถึง 4 นาฬิกาค่ะจากสนามบินเขาบอกว่านั่งแท็กซี่ไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็ไปกันได้ค่ะถนนบาเลเซียค่ะ
ค่ะ
จะไปจะถ่ายแจ๋วพากินไหมเดี๋ยวไปให้
เขาถ่ายมาแล้ว
เขาถ่ายมาแล้ว
ไม่ก็ต้องมีพิธีกรไปด้วยมันถึงจะครบสูตร
แหม เอางี้พี่ปอไปดอยสะเก็ดก่อนดีกว่า
<laughs> อันนี้เป็นไปได้ใช่ไหม
ไปพารวยกันก่อนดีกว่านะคะวันนี้พารวยเราพาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะที่นั่นเขามีรองเท้าเป็นรองเท้าจากเชือกลีซอสวยแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามแจ๋วพารวยค่ะ